ห้าวิชาน่าเรียน Culinary Arts and Design หลักสูตรด้านอาหาร หลักสูตรแรกของไทย ที่ผสมผสานศิลปะในการทำอาหารเข้ากับการออกแบบสร้างสรรค์ มาเรียนรู้เพื่อมุ่งสู่การเป็นเชฟระดับโลก ห้าวิชาน่าเรียนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Food and Eating Design วิชาที่จะได้ประยุกต์ความรู้ทางด้านการออกแบบ สู่ผลิตภัณฑ์อาหาร และพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างรูปลักษณ์ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อให้เกิดสุนทรียภาพ หรือสร้างประสบการณ์ใหม่ในการรับประทานที่สามารถต่อยอดทางธุรกิจได้ Culinary Nutrition and Food Science อยากเป็นเชฟสาย healthy ต้องไม่พลาด เรียนรู้การวิเคราะห์ และการคำนวณสัดส่วน ปริมาณคุณค่าทางโภชนาการอาหารแต่ละชนิด ครอบคลุมการทำอาหารเพื่อสุขภาพ และการเลือกสรรวัตถุดิบที่เหมาะสมต่ออาหารแต่ละจาน เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับคุณค่าทางอาหารสูงสุด The Art of Cake Decoration เชฟด้านเบเกอรี่ กับการสร้างสรรค์ และเนรมิตเค้กในแบบของตัวเอง เรียนตั้งแต่พื้นฐานการคัดสรรวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเบเกอรี่ การใช้วัตถุดิบในการตกแต่ง และการใช้อุปกรณ์ทำขนมนานาชนิด เป็นการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และนำสู่การปฏิบัติจริงในวิชาเรียน Kitchen Operation and Management เรียนรู้ครอบคลุมทั้งทฤษฎี และการปฏิบัติของการจัดการครัว โครงสร้าง ภาระหน้าที่ และความรับผิดชอบของพนักงานครัว ในวิชานี้ยังสอนไปถึงการออกแบบ และการวางผังห้องครัว การวางแผนเมนู การคิดราคาค่าอาหารและเครื่องดื่ม และการควบคุมคุณภาพ นอกจากนี้ยังเรียนรู้ด้านสุขอนามัย สุขภาพ และความปลอดภัยในที่ทำงานอีกด้วย ความฝันของการเป็นเชฟมืออาชีพ อยู่แค่เอื้อมแล้ว Baking Arts เน้นทักษะและเทคนิคเฉพาะสำหรับผลิตภัณฑ์จากยีสต์ โดยจะได้เรียนรู้วิธีการแปลความหมาย และคำนวณสูตรขนมอบ รวมถึงองค์ประกอบที่มีผลต่อคุณลักษณะของขนมปังประเภทต่างๆ เช่น ขนมปังจืด ขนมปังหวาน และขนมปังสูตรดั้งเดิม Culinary Arts and Design หลักสูตรนานาชาติ ม.กรุงเทพ ได้เรียนตั้งแต่พื้นฐาน จนชำนาญอย่างมืออาชีพ ฝึกจริง ทำจริงแน่นอน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช